สวัสดีครับ ผมเล็กคนทำคลิปนะครับ วันนี้ผมมีภารกิจ จะไป เที่ยวหาเพื่อนของคุณชาญนะครับ ชาญเชียงรายเนาะจะพา กันไปเที่ยวหา แกทำเต็นท์รถอยู่ที่บ้านทานะครับ ทางไปลำปาง ก็จะไปแวะไป เยี่ยมไปเยือนเนาะ ไปเยือน หาแกบ้าง ก็จะเดินทางกลับไปกับไปกับคุณชาญนะครับ ก็จะเริ่มออกเดินทางเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ผมก็ได้เดินทาง เพื่อจะไป ดูรถ นะครับก็ใช้รถยนต์ไปนะครับวันนี้ วันนี้วันวันที่วันที่เท่าไหร่นะวัน นะชาติวันนี้วันที่อะไร ครับก็เดินทางโดยรถยนต์นะครับ ก็ไปกับนี่ คนขับรถ แน่
กูลุงนี่อย่างเลย
คนขับรถ ชาญกองทรง <laughs> หรือว่าชาญเชียงรายเนาะ วันนี้มีภารกิจจะไป ดูรถ รถยนต์มือสอง อ่าก็ได้เดินทางออกจาก ที่พักมา ก็เดินทางไป เรื่อยๆกันนะครับ ครับก็เดินทางมาใกล้จะถึง ถนนสายหลักละ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาหกสี่ สองห้าหกสี่นะครับ ก็จะไปดูเต็นท์รถมือสอง นี่ก็เดินทางมา ตอนนี้ก็จะถึงสายหลัก เชียงใหม่ลำปางเนาะ นี่เส้นนี้จะเป็นถนนสายหลัก ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นเชียงใหม่นะไปเชียงใหม่
เลี้ยวขวา
ถ้าอ่า
เลี้ยวขวาก็ยอดดอย
เลี้ยวซ้าย นี่เราเลี้ยวซ้ายมา ครับนี่จะเป็นพระพุทธรูปออกจากตัวเมืองลำพูนมานะครับ พระพุทธรูปครูบาศรีวิชัยครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดดอยติ จุดหมายเราก็คือบ้านบ้านทา เต็นท์รถจะอยู่ตั้งอยู่ตรงพิกัดบ้านทา
ถึงว่าห้าโมงรถไปรถงา
ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าละตอนเย็นๆ อากาศก็ดีนะครับวันนี้ นี่ครับข้างข้างทางก็จะมีขายผลไม้ จะเป็นสายถนน สายลำพูน ลำพูนลำปางเนาะ ลำพูนลำปางแพร่ ออกจากเชียงใหม่มาก็จะใช้สายนี้นะครับสายเหนือ เดี๋ยวก็จะขี่รถตรงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมา
อย่างนั้นนะ โอ้รถจนเหรอ
ครึ่งทางแล้วโอ้มีมีรถชนด้วยโอ้ยโน่น
โอ้เรียบร้อยลงข้างทาง
มีรถชนด้วยนะครับ
รับไหนก็บ่
นะ
เนาะ
อ่า มีรถชนระหว่างทางด้วย
โอ้มาติดช่วงที่จะยูเทิร์นเนี่ยนี่
อ่า
ตายห่าแล้วบ่เฮ้ย
ก็ได้เดินทางมากันสองสองคนนะครับ เดินทางมากับคุณชันนี่ คุณชันแล้วก็เล็กคนทำคลิปนะครับ ตะกี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ระหว่างทาง เกือบบ้านทานะบ้านทาไปลำปาง
กดลงแน่แล้วก็บ่
อ่ารถรถนี่ด้วยรถอะไรนะรถหกล้ออ่ะ เป็นรถหกล้อนะ ก็วันนี้จะมา เอ่อขยายงานด้วยนะครับขยายงานทางประกัน ด้านประกันภัย เนาะ มาฝากมาฝากนามบัตรเพื่อน เป็นร้านไอ้อย่างก็ชื่ออะไรคุณฮิวเนาะ อืมจะมาฝากนามบัตรด้วย นี่ครับนี่ก็จะมาถึง นี่ทางเข้าละ ทางเข้า นะเดี๋ยวผมก็จะ ไปต่อนะครับ
ก่อนบ้านหาเนี่ยหมาดันเลยเนี่ยนี่ชิ
ครับ จากจากซุปเปอร์แล้วก็จะมีทาง เลาะ เลาะ ข้างทางมาครับเป็นเส้นทาง
อ๋อแน่เนาะ
อ่าเส้นทาง
อันนั้นที่เต้นที่คิวนะ
นี่ทางนี้จะเป็นซุปเปอร์ไปทางลำปางนะครับ แล้วก็จะเลาะมา เส้นทาง
เนี่ยถึงแล้ว
ชนบทเนาะ นี่เหรอ อ๋อนี่ไงครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
โอ้หนังนี่คนเดียวอ่ะ
เออถึงแล้ว
ลงได้มาเลยเนี่ย
อ่าตอนนี้ เราก็มา ถึงที่ จำหน่ายรถแล้ว แล้วก็อัน พาคุณชาญมาหาเพื่อนด้วยเนาะ เพื่อน ไอ้จำหน่ายรถอยู่ตรงนี้ นะครับเป็นเป็นรถมือสองนะครับ ก็เครื่องก็ดีนะครับ เครื่องดี แต่ท่านที่ชอบ ชอบ จะเอาไปแต่งต่อก็ได้นะครับ นี่ครับคันแรก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดู ทาง ทางเข้ามานะครับ ก็ไม่แพงนะครับรถ เดี๋ยวไปดูทางเข้าก่อน นะครับ ทางทางนี้ก็จะเป็นทางหลัก ไป ไปลำปาง แต่ถ้ามาทางซ้ายนี่ก็จะไปลำพูนเชียงใหม่ ก็จะมีรถสัญจรนะตอนเย็น นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปดู ดูรถก่อนนะครับ ก็มาดูคันแรกนะครับ ก็ตามสภาพ และตามราคา นะครับก็ คันแรก จะเป็น Honda เอาไปแต่งถ้า ถ้าซื้อไปนะครับก็ต้องไปแต่งเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ดูจากสภาพ ข้างนอกก็จะเอาไปแต่งเพิ่มนะครับ ก็สมกับราคานะครับจะเป็นรุ่นรถรุ่นกลางๆหน่อยนะครับ ประมาณปีสามหกนี่คันที่สอง คันที่สองนี่ก็ นานแล้วนะครับเนี่ยรถคันนี้ โตโยต้ารุ่นนี้นานละ คันนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นอยู่นะครับก็ตามราคานะครับ ก็ดูเครื่องแล้วก็สภาพภายนอกนะ ถ้าท่านที่ชอบ เอาไปแต่งหรือว่าชอบแนวคลาสสิกเนาะ คันนี้ครับคันนี้ก็โอเคนะครับ ทำสีใหม่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องคันนี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเป็นราคาหลักหมื่น เป็นหลักหมื่นนะครับ ก็ไปตามสภาพ ก็แต่งนิดหน่อยนะครับ นี่คันนี้ก็หลักหมื่นเหมือนเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ ก็จะจอดโชว์ไว้ ประมาณสี่คันเนาะ แต่ท่านที่ สนใจ หรือว่าอยากมาชมมาดู ก็จะมีเบอร์โทรให้นะครับ นะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ เจ็ด หก ห้า สี่ นะครับ ก็ รถ ขายตามสภาพนะครับ อืม แต่ดูเครื่อง ดู โดยรวมดูเครื่องอะไรก็ โอเคนะครับ เพราะว่าราคาหลักนี้ก็โอเค นะครับ คันนี้ก็ กระบะเป็นกระบะ กระบะสอง หรือกระบะไอตอนเดียวนะครับ ข้างหลังก็เป็นบรรทุกนะ เป็นกระบะบรรทุกนิสสัน ท่านที่ชอบ รถยนต์แนวกลางกลางปีสามห้าสามหกนะครับเนี่ย นี่ครับก็ ไปตามสภาพ ก็จะจอดโชว์ไว้สี่คันนะครับ ตรงเส้นถนนลำพูนลำปาง ถ้าจากลำพูนมาก็จะอยู่ขวามือเนาะ มีทางเลี่ยงทางเลี่ยงชนบทนิดหน่อย เลี่ยงถนน ถนนสายหลักมานิดหน่อย ตั้งอยู่ที่บ้านทา ครับ ก็จอดโชว์ไว้สี่คัน เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทร ไว้นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาดูแล้วครับ ก็จะขอจบคลิปไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ